คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหมืองหม้อ มีที่ทำการตั้งอยู่ณ ศาลาอเนกประสงค์บ้านเหมืองหม้อ หมู่ที่ 8 ตำบลเหมืองหม้อ อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานดังนี้ 1 ด้านการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ตำบลเหมืองหม้อมีการบริหารจัดการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี โดยแบ่งคณะทำงานขับเคลื่อนจำนวนทั้งสิ้น 9 คน ประกอบด้วยนางศรีนวล วงสุวรรณ เป็นหัวหน้าคณะทำงาน มีนางนิตยา วงศ์บิดา นางนงเยาว์ เหมืองแก้ว นางสาวสุภาพันธ์ ศรีจันดี นางศรีแก้ว วงสิงห์ นางกุหลาบ มีมานะ นางพยอม ปัญญานะ นางกัสสากร ชมภูมิ่ง เป็นคณะทำงาน และมีนางสาวปราณิสยา สุภดารักษ์ เป็นคณะทำงานและเลขานุการ 2 ด้านการบริหารจัดการหนี้ ตำบลเหมืองหม้อมีสมาชิกที่ขอกู้ยืมเงินทุนหมุนเวียนจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดแพร่จำนวน 7 กลุ่ม รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 700,000 บาท แบ่งออกเป็นปี 2557 จำนวน 3 โครงการ เป็นเงิน 150,000 บาท ปี 2558 จำนวน 1 โครงการ เป็นเงิน 50,000 บาท ปี 2562 จำนวน 1 โครงการ เป็นเงิน 100,000 บาท ปี 2564 จำนวน 1 โครงการ เป็นเงิน 200,000 บาท และปี 2566 จำนวน 1 โครงการ เป็นเงิน 200,000 บาท ซึ่งยังไม่ถึงกำหนดชำระ ได้แก่ โครงการสบู่สมุนไพร โดยมีนางสาวโสภิตา กริตาวนนท์ เป็นผู้เสนอโครงการ ตำบลเหมืองหม้อมีการบริหารจัดการหนี้ด้วยกระบวนการ 7 ขั้นตอน คือ 1. ตรวจสอบข้อเท็จจริง การดำเนินงานและความเป็นไปได้ของกลุ่มอาชีพทุกกลุ่มที่เสนอโครงการ ก่อนการประชุมพิจารณาเห็นชอบของคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี 2. ประชุมพิจารณาโครงการที่เสนอขอรับงบประมาณสนับสนุนทุกโครงการ เพื่อคณะทำงานขับเคลื่อน จะได้ร่วมกันปรึกษา พิจารณาให้ความเห็นอย่างละเอียดรอบคอบ 3. ติดตามการใช้เงินของกลุ่มให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ 4. สนับสนุนกลุ่มอาชีพสมาชิกในตำบลให้มาลงทะเบียนโอทอปเพื่อต่อยอดการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชุมชนให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน 5. ประชาสัมพันธ์การพักชำระหนี้ การลดอัตราดอกเบี้ย 6. ติดตามหนี้ค้างชำระ โดยจะมีการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน เพื่อจะได้ทราบถึงปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น แล้วหาทางออกร่วมกัน เป็นการลดความตึงเครียดของกลุ่ม แสดงความจริงใจที่จะรับฟังปัญหา และประสานงานให้กลุ่ม 7 ส่งเสริมให้มีการออมเงินผ่านกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต และกลุ่มออมทรัพย์แม่บ้านครบทั้ง 12 หมู่บ้าน
3.
ด้านการรับสมัครสมาชิกปัจจุบันตำบลเหมืองหม้อมีสมาชิกสตรีแบ่งออกเป็น 2 ประเภท คือ 1. สมาชิกประเภทบุคคลธรรมดาจำนวน 1,547 คน 2. สมาชิกประเภทองค์กรจำนวน 13 องค์กร ได้แก่ คณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบล และคณะกรรมการพัฒนาสตรีหมู่บ้านทั้ง 12 หมู่บ้าน 4 ด้านการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหมืองหม้อ มีการประชาสัมพันธ์ทั้งทางออนไลน์และออฟไลน์ เช่น การประชุมประจำไตรมาส กลุ่มไลน์กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ทั้งในระดับหมู่บ้าน ตำบล และอำเภอ 5 ด้านการส่งเสริมสนับสนุน เสริมสร้างอาชีพ และรายได้แก่สมาชิกคือ 1. ส่งเสริมให้สมาชิกขอรับการสนับสนุนเงินทุนหมุนเวียน เพื่อนำไปประกอบอาชีพ ในปี 2566 จำนวน 1 โครงการ คือ โครงการสบู่สมุนไพร เป็นเงินจำนวน 200,000 บาท 2. สนับสนุนให้กลุ่มขึ้นทะเบียนผู้ผลิต ผู้ประกอบการโอท็อป ปัจจุบันมีผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นเป็นโอท็อปแล้วจำนวน 3 ผลิตภัณฑ์ได้แก่ ผงขัดผิวสมุนไพรขมิ้น แชมพูอัญชันมะพร้าว และครีมมะขามป้อมขัดผิวสมุนไพร 3. ส่งเสริมช่องทางการตลาดให้กับกลุ่มอาชีพ ในการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ตลาดทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เช่น การออกบูธร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆ การประชาสัมพันธ์ผ่าน Facebook ของสมาชิกกลุ่ม 4. ส่งเสริมให้สมาชิกประกอบอาชีพ และดำรงตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น ปลูกพืชผักสวนครัว ฝึกอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ และปลูกพืชสมุนไพรส่งให้กับกลุ่มวิสาหกิจแพร่ออร์แกนิก เพื่อแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อยกระดับสินค้า 5 ส่งเสริมสนับสนุนให้สมาชิกเข้ารับการพัฒนาทักษะอาชีพ เช่น การปักผ้าและการจักสานไม้ไผ่ และ 6 ด้านการพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรี โดยได้ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีอำเภอเมืองแพร่ ในการขอรับการสนับสนุนเงินอุดหนุนเพื่อพัฒนาศักยภาพสตรีและองค์กรสตรีจากอกสจ.จำนวน 2 โครงการ คือ โครงการพัฒนาศักยภาพและส่งเสริมอาชีพแก่สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีชีวีมีสุขจำนวน 2 รุ่น รุ่นละ 80 คน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 145,000 บาท และโครงการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแก่กลไกการขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีระดับอำเภอ งบประมาณ 20,000 บาท นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้สมาชิกกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหมืองหม้อ มีส่วนร่วมทางการเมืองเศรษฐกิจสังคม และสิ่งแวดล้อมในชุมชน เช่น ร่วมเป็นคณะกรรมการเลือกตั้ง การจัดทำถังขยะเปียกทุกหลังคาเรือน และการรณรงค์ส่งเสริม และเป็นต้นแบบการสวมใส่ชุดผ้าไทยให้กับคนในตำบลเหมืองหม้อ จากการดำเนินงานที่ผ่านมาคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลเหมืองหม้อ ได้เป็นแกนหลักในการสนับสนุนอาชีพเสริมให้กับสมาชิกทำให้ตำบลเหมืองหม้อเกิดความเข้มแข็งทางด้านเศรษฐกิจ และสามารถสร้างรายได้ให้กับสมาชิกได้อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน